นนท่านเข้าไปเจาทุงไสปบริษาเพชรเมืองลาวจากของแบรนด์บีฟอร์เมสั่งเสน่ห์กับตัวท่านสำหรับคลิปที่ผ่านมาดเรือบอลลงลาวของที่ไปที่มาได้ว่าความสำเร็จแต่จริงมาจากใสเนาะท้าก็ได้หเกียวคับ ความสำเร็จนั่นได้เกิดขึ้นจากจินตนาการเนาะจินตนาการมีสองอย่างเนาะตัว2สองแบบแบบที่หนึ่งนจินตนกาการถึงสิ่งที่เราเคยหูเคยเห็นมาแล้วเนาะสิ่งที่เคยหูเคยเห็นเคยสัมผัสแต่หน่อยจนใหญ่จินตนาการที่สองแมนจินตนาการถึงสิ่งที่เราไ่เคยพอเคยเห็น่เคยมีจักเถื่อเรือหลวงบนีหรือบ่าในีวิตธรรมกร่อนนั้น สรุปได้เลยว่าคนดีเขาสําเร็จคนที่เขายิงไงในหลกใปณีที่มีซื่อเสียงต่างๆล้วนแต่เขาใส่จินตนาการแบบที่สองนำพาสิวิตเขาเนาะเพียงแต่จินตนาการอย่างเดียวประทันพ่อสิงตะที่จะนุนนําให้จินตนาการนั้นประส,สบความสำเร็จมาจากสายปฏิเนจากการลงมือทําการลงมือทําตามจินตนาการที่เขาขาดวางไใเทวเขียนใบ ถามว่ามีแต่จินรนาการว่ามีการกระทําว่ามีการลงมือบ่มีทางที่จะประสบความสําเร็จฉะนั้นในการกระท่ำดังกล่าวนั่นก็คือเขาต้องอาศัยความเพียรเป็นเป็นตัวเดินอย่างนั้นความเพียรวิริยะบารมีเป็นคําสอนคําบอกของของทางศาสนาหรือว่าทางพุทธศาสนาเขาคือวิริยะบารมีก็คือความเพียรน,นั่นเองความเพียรก็คือ ควมที่แบบว่าควบแกลค่าเนาะแบบบกเกรงกลัวต่ออุปสรรคใดทั้งสิ้นเนาะเฮ้นี่นพญา่ามบากบันอุตสาหะกล่าวไปเรื่อยๆกล่าวไปเรื่อยๆบอถิมเป้าหมายเนาะบอถิมเป้าหมายนั่นคือคนที่สำเร็จอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดเนาะก็คือความเพียรนี่แหละมุ่งมั่นต่อสู้ บากบันลุยกับมันจริงๆเจอปัญหายังต่างๆคอยแก่ไปสําคัญสุดคือการตัดสินใจจะเริ่มต้นนี่แหละท่านไม่ต้องอยานมันเริ่มต้นไปแล้วที่เจอหนันเจอนี่อย่าลืมว่าในคลิปจะพันมาเขาไปเจอเครือบ,บอลช่ฟังถึงนสาเหตุของคนที่บ่มมีอิสรภาพเลยก็วควอือข่มกลัวข่มหยาดข่มกลัวมันจะตัดอิสรภาพตัดเสียทางความเสพเทัาตหมดเนะาะหยาดเป็นไปบได้ายังตามหายไปบนคลิปจะพันมาให้ท่านไปแก่ตามหนันเนาะ สำคัญในสุดก็คือวิริยะที่เขาจะเดินไปข้างหน้าเนาะก็คือดำเนินชีวิตเด,ดยสัจจะบาร,รมีก็คือเหตุตามตามความจริงเดิเนินชีวิตโดยความจริงเนาะว่าวจริงทําจริง,รงลุยจริงเดินตามแผนที่เขาวางไว้ตามอาธิษฐานบาร,รมีที่เขาตั้งไว้เขาตั้งใจหมั่นเรื่องใดเดินไปตามสเตปต,ตามกล่าวฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ท,ท,ที่ทุท่านต้องมีเนาะความเพียร มีสัจจะมีอธิษฐานบาร,รมีเดินตามเส้นทางแต่เขาวางไหวบ่ต้องไปฟั่งบอลอืน่นบ่ต้องไปฟั่งผู้รดทั้งสิน้นบ่ต้องไปฟั่งคนที่คิดหลบหรือคนที่มีแต่เฉพาะคำป่าคำเบาเรื่องเก่าๆเรื่องที่จินตนาการแต่ข่มหลุมเลวจินตนาการคิดเต็มเฉพาะที่เขาเคยพบเคยเจอเคยหลมเล้วเคยหลบมมาแล้วเขาเสี้ยวเบาแต่เรื่องนั้นให้เราฝันคนแต่ละคนเวลาพบกันนี่ม,ม,มิลานางคุยกันทันลองไปสังเกตุหไหม พ้ได้กระตามเวลาคุยกันไพก็อยักโดดไพก้ก็อยากเด่นแพ้ก็อยักโดดเด่นแพก้ก็อยากให้ทุกคนอื่นนี่ส้มบดเจออียงบ่าวดีเบาวเกง่งให้คู่เดินยอมหับในความสมาราที่ตัวเองมีเท่านี้เองบ่มาียางเนาะเมื่อท่านสังเกตเบึงเวลาเขาคุยกันนี่เขาจะพยายามอวดอวดคําเบาอวดข้อขมูออวดที่ตัวเองหูจักมาะสนั่นอวดนั่งกระตามท่านสังเกตบึงคนจะบอกออกมาแต่สองแบบในจินตนาการของเขาเท่านั้นก็คือ แบบที่หนึ่งคือเขาจะบอกสิ่งที่เขาเคยพบเคยเจอเคยสําเร็จเคยหลมเลี้ยวเคยยังมาเท่านั้นเอามาเป็นฐานของหมูลฐานความขิดฐานคํเบอกเพื่อโชว์ตัวเองเพื่ออวดตัวเองให้ตัวเองเนี่ยเขาซึกดูดีและกระโดดเด่นฉะนั้นถ้าพู้ใดมีความขิดเหมือนกันพู้ได้ในเส้นทางเดียวกันแต่กลายเป็นกลุ่มเดียวกันอ่านะพอกลายเป็นกลุ่มเดียวกันเขาก็เลยโดดเด่นที่5าปฏิไปมีความสุขในสิ่งที่คนอื่นยอมรับและแบบที่2ก็คือ คนจะบอกเรื่องราวของจินตนาการในสิ่งที่บรเคยมีมาก่อนบรเคยสําเร็จมาก่อนบรเคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้ฉะนั้นเมื่อคนที่บอกถึงความฝันตัวเองบอกถึงความสําเร็จจะเกิดขึ้นหรือบอกถึงแผนงานต่างๆที่จะเหตุจะทําแต่ว่าสิ่งนั้นนะท่านมีหักประทับมาก่อนบรเคยมีใครเ็นมาก่อนเป็นเรื่องธรรมดาที่จะถูกต่อต้านเป็นเรื่องธรรมดาที่จะถูกคนอื่นหัวเลาะเยาะยืะยเสียดสีเบียดเบียนเอาความคิดจะคล้องมาขาเหา่า เอาประสบการณ์เก so so, mm ่าๆที่เขาเคยเจอมาแล้วมาขาเขาฉะนั้นคนที่เขาสําเร็จจริงๆเขาจะบอสนใจเขาจะว่างตัวเป็นกลางว่างใจเป็นกลางนะเอเขาจะบอสนใจเขาเบ่าของคนอื่นเขาจะว่างตัวเป็นกลางของตัวเขาเองแล้วมุ่งนิ่งมีความเพียรมีการบากบั่นต่อสู้เดินตามป่าไม้ของเขาเขาจะแกโดยปัญญาบารมีของเองโดยความหูที่เขามี เขาเฮียนหูวมาจากตำล่าว่าจากผู้ที่มีประสบการณ์จากคู่จากโปรดเขาเขาเชาตัวหนีมาเป็นหลักเขาเสียอ่างทั้งเขี้ยทั้งผลกองเขาเองเขาจะเข้าใจภาวะนภาวะของเขากําลังทําอยู่นเนเขาจะเข้าใจคุณตัวเขาเองย่างครับเขาเจ็บลุยเองเดินเองด้วยจิตที่เขาต่างมันไปแล้วด้วยจิตที่เขา อธิษฐานไปแล้วเขาจะเดินตามนี่ห้ยดีที่สุดแสดงแหกใจว่านี่คือคนสาเร็จจริงๆเขาจะคิดยังสิเขาจะต่างเปล่าเลยว่าเขาจะบาไปบิดเบี้ยนเบีบ้บบบบบยนผู้ใดเขาจะบาเบาให้ผู้ใดเขาจะบัดูถูกผู้ใดเพราะเขาเข้าใจความจริงของโลกใบนี้ของคนในโลกใบนี้ก็คือจะมีเพียงแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตสามอย่างนี่คนมีแต่เท่านี้คนทุกคนมีอดีต คนทุกคนมีปัจจุบันแต่คนทุกคนมีอาานาคตแต่ว่าอาดีตของแต่ละคนนี่เนาะจะกําหนดโดยความจําของแต่ละคนสดงนในความจําของเขาเนี่มาจากอาดีตของเขาเองว่าเขาเคยกระทํำยังไงเคยวบาอย่างเนเนาะเออสิเป็นเรื่องที่แบบเป็นบาปหรือเป็นบุญเป็นเรื่องดีหรือบุดีเรือร่องบวกหรือลบก็คือการังกระ,กระทําของบุคคลนั้นๆอยู่ในอดีตเสื่นด้เขาจะจําสิ่งที่เขา ที่เขาพบเคยเจอเคยทำแล้วก็พ้นโครงการกระทำนั้นมากนี่คืออดีตอดีตคือความจำเนาะส่วนอนาคตอนาคตคือความคิดฉะนั้นอยากให้อนาคตให้เป็นใดขึ้นกับความคิดของเราในการวาดฝันในการวาดชีวิตออกมาออกแบบชีวิตเฉพาะเองเขียนมา้ดยความคิดและจินตนาการแบบที่สองคือจินตนาการถึงสิ่งที่พ่ท่านเกิดขึ้น บเคยมีจักเถื่อนหลบไนี้ชีวิตเฮาเคยมีจักเถื่อสนันห้อลองจินตนาการไปว่าเฮาจะมีเงืนจักลานบาทภายในเวลา3ปีของน้าจะพับหลดแบบใดจะมีเฮื่อนแบบใดจะมีชีวิตแบบใดจะได้ไปทองเทียวประเทศใดได้นี่นี่คือจินตนาการ3ปีขนาก่อนเอาไกลๆไ,ไปไม่3ปีแต่งตัวจังไดเนะมีคนเชื่อมันรัทธาจังไดหวาดฟันชีวิตตัวเองขึ้นมาหลังจากนั้นแล้ว วิธีเจตมันเป็นความจริงคือการลงมือทําตามแผนงานที่เขาจะบรรลุความสําเร็จที่เขาคิดไว้หนอบําบมเม็ว่ามีแต่ฟันจะสืบได้เขียนฟันใน้สืบสาเร็จแบบนั้นสีสสาเร็จจังสี่ซีมีรถเบนครับบัดเ็นเด้ขอสืลำด้วยแบบนั้นแบบนี้เฮาบริสมัี่จะบรรลุได้เลยเนอท้าวว่าเฮาบ่มีแผนฉะนั้นเมื่อเ,เข้าเขียนแผนชีวิตออกมาเขาต้องเขียนแผนให้มันเป็นภาพที่มันสมจริง เนาะเป็นสมจริงที่สุดเขียนออกมาแลาวก็ปลิ้นหูที่เฮ้าฝันนั่นออกมาติดแบบพนังเฮือนรถติดท่าออกของติดท่าเข่าห้องน้ำติดเพื่ออย่างเพื่อเตือนเจ้าของเองว่าเฮ้าจะมีแบบนี้จะใดยังสี่แล้วก็คิดถึงมันทุกวันทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนเสาวสวยแรงเสาวสวยแรงคิดถึงเป่าไม้นั่นให้มันสมจริงเนาะหลังจากเฮ้าคิดออกมาแล้วแบบนั้นแหนะลวเนาะหลังจากที่เฮ้า คิดใ้มันสมจริงแหละเข้ากับมาว่างแผนมาเนียเนาะว่างแผนให้มันได้ตามเป่าไมา้ที่เข้าเขียนไห้นั้นเขากับว่างแผนว่าว่าเข้าจะบรรลุตามข้อมฟันนั้นดยวิธีใดด้วยวิธีดดววธดใดแน่นอนว่าการจะบรรลุข้อมฟันนั้นมันต้องไดจากการเรธุรกิจมันต้องสามารถที่จะมีเงินที่จะไปสือข้อมฟันนั้นได อย่าลืมว่าถูกโกนฟันกับใส่งินสือเนาะสนานท้าเขามีขนาดที่มาของเงินที่ใหญ่วามฟันใหญ่่าไรเทากับสมัยบรรลุได้่าเท้าบ่มีขนาดที่มาข้องเงินใดบ่มีแรงที่มาของเงินฟันนั้นจะเป็นการฝันเฟือ่อฝันเฟื่องบ่มีทางที่จะประสบความสำเร็จใดสนานท่าตองหาอาชีพที่สามารถส้างแรงที่มาของเงินนั้นขึ้นมาให้ได้ก่อนว่าเขา,าต้องเหตุอย่างในนอนว่าตองเหตุธุรกิจ แต่ถ้าธุรกิจเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากจากกขารขายถูกไหมจากการขายขายขายอีกยังละ่ะที่จะเหตุให้สามารถที่จะตอบโจทย์องฟันอันใดขาขายคู่มือนี้ยิงยุคโควิด19เข้ามาเนี่มันต้องขาขายออนไลน์ขาขายออนไลน์เนี่ยออนไลน์น่ยมันต้องขาขายยังละ่ะชิ้นขายยังละ่ะที่เจ้าคนเปิดใจง่ายเนยสามารถที่จะเหตุทุกคนสามัริจ่ายเงิน ห้กับสิ้าทา่เทาขายนั่นไดฉันบอกเขาต้องคิดออกมาเป็นเหลืองเป็นขอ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 นาะให้มันสมจริงนั่นให้ได้หลังจากกระลุกมือเขียนแผนหาวิธีการเขียนแผนให้มันบรรลุฝันเออในการเขียนแผนนี่ขอห้ามก็คือยาพยายามคิดถึงเหลืองที่เป็นไปบ่ได้ยาฉิบอกว่าขอสิเฮดได้บ่มันจะเป็นไปได้บ่มันจะเป็นจริงบ่ยาคิดเหล่องนั้นยาพยายามคิดถึงเหลืองที่เป็นไปบ่ได้ ต้องหาสิ่งที่เป็นไปได้ตัวเป็นไปบ่ได้พยายามตัดออกกาลังสิคกิดถึงว่ามันเสิเหตุใดบ้มันจะเป็นไปตัดออกแทนที่ทยาห้มีเนาะให้หาสิ่งที่เป็นไปได้ต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าต้องเป็นไปได้เท่านั้นต้องเป็นไปได้เท่านั้นและสําคัญคือต้องเริ่มต้นห้ได้ต้องเริ่มต้นห้ได้ต้องมีความกล้าพ่อที่จะเริ่มต้นเหตุธุรกิจโดยบัคขาขายสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นแม่หลังจากนั้นแล้ว เฮากับหาปุ <tu i ro> ่มบันทึกจักเหลมหนึ่งมาบันทึกความสําเร็จเขียนความสําเร็จรายวันออกมาว่าแต่ละมือนี่เขาเขียนแผนมาแล้วเดือนตามแผนแล้วเนี่ยแต่ละวันนี่เขามีความสําเร็จอีกอย่างห้ได้วันละหาย่างความสําเร็จนั่นเขียนลงาหดจะเป็นเรื่องหน่อยเรื่องใหญ่ก็ตามพยายามเขียนลงไปในปุ่มบันทึกความสําเร็จนั่นนี่คือสิ่งคือสิ่งเขาต้องเริ่มต้นแบบนี้ไฮได้ก็ได้เนาะแล้วหาพยายามหาเหตุผลมาซัพพอร์ตหาเหตุผลมาซัพพอร์ตเพื่อหายตัวเองในสำเร็จ หาอินสปิเรชันหาแห่งจูงใจต่างๆทุกวันเนาะที่ตัวเองสําเร็จเบื้องฟันที่เขาเขียนไว้ติดอยู่ในเจียในกระดาษนั่นในทั้งทั้งประตูทั้งหองนอนที่เขาติดไว้ขคงฟันเนี่ยเบื้องทุกวันพยา,ยามอ่านหนังสือพยา,ยามเบื้องคลิปวิดีโอนี่ต่างๆที่ซัพพอร์ตที่เป็นแห่งบันดาลใจตัวของเนี่ยให้ประสบความสําเร็จเท่านั้นให้ไปเบิ้งประสบการณ์จากคนที่เขาประสบความเสีดเร็จแล้วเนี่ยเขาคิดอย่างไรเขาบอกอยังไรเขาเดิอนอย่างไรเอ๊ ที่ว่าเหมาะสมกับความสมัครของเขาบึ้งแต่สางแห้งบดันใจเออให้บึ้งน้นที่เขาประสบความสำเร็จหน่อยนะเออที่เขาหาเงินได้จากความสมัครของเขาและพยายามบึ้งให้มาะสมกับความสมาครของเขาเป็นในทิศทางเดียวกันเอบสังเกตบึ้งสังเกตบึ้งแล้วเลื่อมต้มประสบความสําเร็จก็ปปี้เขาในส่วนใดที่เขาก็ปปี้ได้ตัวใดที่ว่าบมโกขอเขาเขาก็บ่ตอง,องกคัปปี้ นี่เลยคือสิ่งที่ที่เราต้องคิดต้องทำสำคัญคือต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองมีก่อนเวลาเขาสิเริ่มต้นเหตุธุรกิจหรือเริ่มต้นสั่งอาชีพทางกขารขายตัวนี้คือเริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองมีทรัพยายกรท่ตัวเองมีเงินที่ตัวเองมีความสมารถที่ตัวเองมีง่ายที่ชุดคือการขาขาย นี่แหละสาเหตุที่ไปที่มาของปียังเข้าไปเจาตกสางบีฟอมขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือและกระสางฟันในกับผู้คนเพราะว่าเขาไปเจาพพายามใหายทุกคนเริ่มต้นแบบง่าย,ายเริ่มต้นสางธุรกิจแบบง่ายๆและก็แล้วก็มาะสมกับสิ่งที่เขาต้องทําใดขอนบนาะบเมนว่าสิหายมันยุ่งยากแล้วก็เออธุรกิจสินค้ามากแล้วก็กอนนนงบ่ได้เนาะฉะนั้นบีฟอมจึงพยายามที่จะสางสางความฟันใ้กับผู้คนให้ทุกคนสามารถเริ่มธุรกิจได้ง่ายแล้วก็สามารถ กล่าวไปได้แบบมันคงแหลกย,ยิ่งใหญเดี๋ยผอมเนาะอันนี้สําคัญและด้านทุกท่านเมื่อท่านเชื่อมที่ธุรกิจเนาะให้ใหาในสิ่งที่ตัวเองนี่ตัวเองผู้เอ่อตัวเองนี่มีทร,รัพยากรที่เดินได้ทุนมีสำหรับเหตุสำนันยาสิบีคือถอยทุกอย่างพร้อมแล้วจังค่อยเดินไม่ไปบ่ไดนในโลกนี้บ่มีอยังบ่มีอยงพร้อมอยู่แล้วเพราะถ้าว่าพร้อมแล้วสมบูรณ์ที่สุดแล้วโลกคนหนีกับบอสหมัดที่จำมุนเับเกิดแปลนามแล้เพราะโลกอนาคตแปลกสนามมันเกิดขึ้นกับ ความคิดของบุคคลโลกใบนี้กับถือกำหนดจากความคิดของของคนคนคิดอย่างไให้สสมารถโลกหายเดินไปอย่างไดสมารถเหตุใด,ดหมดเลยฉะนั้นท่านจะเรลื่อมให้ธุรกิจจะกล่วไปข้างหน้าสื่อสารฟันใน c สำเร็จใดท่านให้คิดถึงแต่วิธีที่จะไปข้างหน้าเนาะและคิดถึงแต่วิธีหาเงินตลอดเหมือดตลอดวันต่อหาวิธีเหตุ หาเงินเขากระเป๋าให้ได้ทุกมื้อฮาสิเอาเงินจังไดและวกฮตดจะได้เงินในสิเขทฮอทุกวันทุกมือ้อและทุกคืนไม่จ้งสีสมัดสารฟันของเฮานี่ให้ประสบความสำเร็จได้คิดถึงทีสิ่งที่ตัวเองเหตได้ให้หลายที่สุดและพยายามคิดถึงสิ่งที่ตัวเองเหตบ่ด้ให้หน่อยที่สุดพยายามเขียถึงตัวนี้จงกะหาญทนบ่ต้องบ่ต้องยานก้าหาญจงกาหาญในการสร้างคอนเนคชั่น กับผู้คนให้แง่ยิ่มให้ร้ายที่ชุดพอเขาบอกว่าถ่ายยิ้มโมเป็นยาเปิดฐานคล้ายของเด็ดขาดเพราะว่าเขาต้องปฏิสัมพันธ์กับบุคคนจงสงั่งคอนเนคซันขยันสัน่สงคอนเนคชันขยันหาลูกค้าสําคัญตรงนี้จงขยันหาลูก้าและที่สําคัญวิธีหาเงินหาจากไหนทีบอกจากไหนคนจังฉีมหาหาเห่าจงหาเงินจากการแก้ป,ปัญหาหายผู้คน เข้าจงแก้ปัญหาให้ผู้คนให้ได้นําเสนอวิธีการแก้ปัญหาให้เขาทุกคนในเขามีเงืนมด er ในโลกใบนี้แต่เขาพร้อมที่จะจ่ายเงินออกไปให้คนที่มาแก้ปัญหาเขาเสมอพอเวลาเขาทุกคนมีเงินนี่เขามีเงินเต็มทีบเต็มแรีนอยู่ในโลกใบนี้แต่ว่าเขาจะยอมใจเฉพาะให้บุคคลที่แก้ปัญหาเขาได้ให้สินค้าที่แก้ปัญหาเขาได้ให้เครื่องมือ rankings, ต่างๆตามที่สมัครแก้ปัญหาเขาได้เขาจะชิ่ยอมจ่ายเงินออกไป ฉะนั้นภาว่าเข้าต้องการเงินจากผู้คนเข้ากระจงเป็นผู้แก้ไขปัญหาให้กับเขาเมื่อท่านแก้ไขปัญหาเขาได้นั่นแหละคือเงินมันจะตามมายิ่งแก้หลายเงินก็หลายแก้ทุกมือเงินเข้ามาเสมอแก้ทุกวินาทีเงินเข้ามาทุกวินาทีอันนี้คือสิ่งที่เข้าต้องขิดไว้เป็นเสมอเนาะฉะนั้น,น,นจงกล้าหาที่จะไปหาบุคคลหาคนสั่งคขาในสัน่นยิ้มให้กว้างไว้เปิดใจให้กว้าง บุคลิกภาพภายนอกภายในเขาก็ต้องพร้อมที่จะดึงดูดผู้คน,นเขามาหานี่คือการเริ่มตนในการสางฝันให้เป็นจริงและสําคัญคือยาฝากซีกิบใบกับงานเพียงแต่งานเดียวยาฝาไข่ว้น้ำตะาลใบเดียวเด็ดขาดพอเวลามันตกลงแล้วมันแตกมันเลยมีบุได้เท่ากระเฮ็แหละครับบ่หลายหลายคนพพาย่หนังซื้อจักเล่ม u t u b e จะจะช่องแต่เขาพพาย่มซอนเหลืองตรงนี้ในการสางงาน เสริมงานอาสิบเสริมเข้ามาหนึ่งงานสองงานสามงานหายเงินมันมาหลายหลายสองทาแต่หลายคนเกิดยี้เป็นไปบ่ได้ม่มีทางเป็นไปไปใดดอกแล้กการดูถูกเกียรติยามว่าธุรกิจแบบมันขายฟันมันบดีธุรกิจคอยคิดคือเขาคนแบบคนทุกแต่ละคนนี่เขาจะหยาดการเปลี่ยนแปลงขั้นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงระบ่เหตุบ่อทำบ่เขื่อนเด็้ขาดเขาไปอยากการเปลี่ยนแปลงทั้งที่หูอยู่ว่าโลกใบนี้ก้าวไปข้างหน้าใดย้อนมีการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นหรือว่าตัวหฮากระตาม ถ้มีการเปลีป่ยนแปลงใดตอเมื่อว่าถ้่มีการเก่าหนาใดตอนเมื่อว่าหัย่อมหักการเปลีป่ยนแปลงและก็ต้องเปลีป่ยนแปลงไปตามนั้นเขาก็หูอยู่แล้วแต่ว่าคนนะเห็นบอกโบรโนใจนาทนีพ่อโควิด -19 เข้ามาโควิด -19 เก่าเขามาแล้วพี่สุทเห็นว่างานเดียวใครนาฬิกาไปเดียวเขาฝากไปนาฬิกาไปเดียว บอสมัดเลี้ยงชีวิตได้บอสมัดเก่าหนะได้ค่เดกคนผัวข้อตายก็มีเห็กเด็กคนห้องหายโอสาลพัทยาวิกิตเข้ามาเสน,นยุคกุเมือนี่อย่าฝากชีวิตไวในงานเพียงแต่งานเดียวอย่าฝากใครไว้ทั้งหมดของเขานี่ไวนในตะกาบไปเดียวเพราะอัตราเสี่ยงสูงสําคัญมากเลยเนาะจงเอาจะใช่เลี้ยงเงินเลี้ยงรายได้สิ่งอื่นนี่ให้สารองลงมาคิดแต่เรื่องหาเงินคิดแต่เลื่องสั่งได้คิดแต่เลื่องที่มากของเงิน และหายช่างเกียร์จะค้องูลมือนี้ว่าตัวเฮ้าเองนี่เป็นทีม่าของรายไดหรือว่าตัวเฮ้านี่เป็นผู้สั่งสาเหตุของรายไดเห็นว่าคนที่รวยเขาจะสั่งสาเหตุของรายไดไหวหาลายที่สุดเอ,อมีหลายๆบอลหลายๆธุรกิจสั่งเหตุของเงินขึ้นมาหลังจากนั้นเกิดวิกฤตยังก็ตามที่ชิงที่เขาสั่งมากเงินมันก็ยังไหลอยู่เห็นบอก อาจจะไล่หน่อยลงเมื่อมันเกิดวิกฤตคือโควิดในทีแต่มันก็นยังมามันก็นยังดีกว่าตัวทันเป็นที่มาคองราๆเด้าตัวมือหนึ่งตัวเองเจ็บไข้ป่วยบสบายนิ่มันเกิดมดเพื่อนว่าตัวเขาเองเป็นที่มาคองใดๆและรายไดนั้นมีเพดานจํากัดรายใดจเห็ตัวทันเองมีเงินไข้ของเวลาและกําลังแห่งงานมาเป็นมาเป็นบรรทัดฐานนี่มาเป็นมาตรฐานี่บ่ไดเมื่อเขาเขาแก่ลงรายใดกับบ่มี มือเผาบอสมาดสางังขึ้นมาลเลยพอกำลังแห้งเขามีเท่านั้นเนาออันนี้สำคัญฝากไว้ให้เข้าใจน้ากันว่าสิ่งที่เขาจะสางสู่ความสําเร็จนี่มั่นต่องอาศัยแบบการลงม,มือทําหรือาศัยบารมีที่เขาสะสมมาบอกว่าจะเป็นปัญญาบารมีเนาะวิริยะคมเพียรสําคัญที่สุดมีคันติขมอดทนเหตุยังอยู่ในความจริงเกื่อนบัจจารบารมีแต่สําคัญคือหให้อยู่ภาใต้อธิษฐานบารมีคือสิ่งที่เขาตั้งมั่นไปแล้วเนาะเขาตัดินใจเด็ดเดียว สงบรรุตามเป้าหมายเท่านั้น้าบ่บ,บรรุหรือหอยบ่ยอมหอยบ่ยอมอยอมุดแยดขาดถากคอยบประสบความเฉเร็จต่างที่เท่าต่างไห้อันนี้คือสิง่งที่ทุกท่านต้องเดิมเนาะและสําคัญคือเริ่มเฮ็ดเลยเมื่อนี่นะแล้วก็เขียนบันทึกความําเร็จในแต่ละวันไหวในปุ่มเริ่มหนึง่งเนาะเขียนออกมาเขียนออกมาโอเคว่างวัาทุกท่นนานใส่คงหูงยังมากมายในคลิปคลิป,ลปนี้สำหรับกัาพเจ้าคลิปนี้กับอา่าน้แล้วเจอกันคลิปต่อไปสบายดีทุกทุกท่าน Alright, alright. Okay, okay, okay.